Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is uh, barely a cloud evident.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง
So the football
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
Huge excitement.
โอ้โหในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสถิติดูดีกว่าเล็กน้อยครับโดยเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เพิ่งเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในศึก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
This
ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
But then you consider a, a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a bit exciting. It changes the game. So there's plenty at stake for them,
สวัสดีครับ ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ
The overall
ลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วครับ
Has already started.
โกนาเต้ออกซ้ายมาให้แม็กอลิสเตอร์
Jim, who do you pick out as the telling individual?
โอจิฟันไดครับฝากมาอเล็กซ์
Well,
ขอไปครับเป็นแอนดรูว์เรสันครับ
Peter, about
แล้วเอ้าแล้วหลุดมาตรงนี้เคอร์ติสโจนพักแล้วซัดตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอกาสทักทายครั้งแรกของเคอร์ติสโจนครับเป็นประตูเลยครับไม่ถึงสี่นาทีครับ
Player
โอ้โหขึ้นนำไวมากครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูล
and deliver
เดี๋ยวต้องมาดูว่าหลุดไปยังไงครับเคอร์ติสโจนใครพลาดครับ แล้วยิงดีจริงๆครับเคอร์ติสโจน
So much to I think the keeper is every reason to be pleased with that defence for
นี่ครับ บอลยกมาตรงนี้โอ้โหแล้วไปมงเสยพลาดครับมาเข้าทางเกอร์ติสโจนพักแล้ววอลเล่ตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไวมากครับเนี่ยครับบอลเปิดมาตรงนี้ โอ้โหอาการจี้ครับ ไปมงเสยมาเข้าทางเกอร์ติสโจนแล้วฮาร์ฟวอลเล่ตรงนี้ครับโอ้โห ไม่พลาดเลยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ
Manchester City trail at this early stage.
ช่วงนี้มีปัญหาเหมือนกันครับเกมรับแมนซิตี้ครับนัดล่าสุดก็ เพิ่งโดนเฟยนูร์ดครับยิงมาถึงสามประตูครับ จากนำอยู่ดีๆครับโดนตีเสมอเฉยเลยครับ อีคายกุโดกัน กุโดกัน <laughs> ไม่ผ่านเกอร์ติโจนออกซ้ายมา
Well to step in there.
รุยดิอาร์ตแล้วมีดาวินวิ่งทำทางนะครับดิอาร์ตฝากมาดาวินนูนเยสแล้วช่องนี้ <laughs> อาคันจี้ยังบล็อกได้แล้วบอลยังไม่ไปไหนครับแบดดี้แบดดี้ดึงเข้าในเกอร์ติโจน เกอร์ติโจนมีช่องอีกแล้วแล้วฝากมาดาวินสองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหมันทำไมง่ายขนาดนี้ครับเกมรับแมนซิตี้ครับ โอ้โหมีปัญหาจริงๆครับขาดโรดี้ไปครับ
What a great finish, but what
กอง กลางตัวตัดเกมนี่หายไปเลยครับ
touch. It just to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
นี่ครับบอลของแบดลี่ฝากมาทางด้านเคอร์ติสโจนเลี้ยงกี้เข้ามาไม่มีใครเข้าแล้วไหลมาช่องนี้ดาวินได้ปั่นโอ้โหง่ายจริงๆครับ โอ้สองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลนี่ครับบอลแหวกมาของเคอร์ติสโจนแล้วฝากให้ทางด้านดาวินนูนเยส แต่งแล้วพลิกปั่นง่ายๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้มาแล้วครับทางด้านนูนเยส โอ้ไม่ถึงสิบนาทีลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
อุไปกัน ใหญ่นะครับแมน ซิตี้ อาคันจี้ครับออกซ้ายมามาติอุสนูเนส
And it's Grealish.
ให้กับทางด้าน แจ็คกิริต
Ball's out on the left now.
แจ็คกิ ริต <laughs> มีแบดดี้ประคอง มาติอุสนูเนสพลิกแล้วยกออกขวามาจะให้โฟเดนไม่ถึงครับแอนดูโรสันอ่านได้ เอาแล้วมาเข้าทางซาวินโยอีกแล้วครับซาวินโยพาเลี้ยงแหวกออกขวามาฟิลโฟเดนโฟเดนกระชากเข้าในมาตรงนี้แม็กอริเตอร์ยังเคลียร์ได้แล้วฝากต่อมาดีอาร์ต แล้วลิเวอร์พูลจะสวนอีกแล้วครับยกให้โมซาร่าตรงนี้ลึกเกินไป
Well, the crowd aren't happy. They wanted a shot and it didn't arrive.
แจ็คกี้ดิดครับมงชงมา เมดิอุสนูเนส ให้กับทางด้านอีคายกุดูกัน ซาวินโย เชื่อมกับทางด้านฟิลโฟเดน ซาวินโย ดึงดึงแล้วออกขวามาเลยครับ ลุยส ไม่ผ่านเคอร์ติสโจน ดิอาร์ตฝากมา ดาวินนูเยสออกซ้ายมาเกิร์ติโจน เกิร์ติโจน <laughs> โดน ลูอิสแย่งไปกับเท้าเลยครับ บอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับนาธานาเก้ออกซ้ายมา นูเนส เล่นกันทางด้าน เกดิโอครับฝากมาแจ็คกิริต แจ็คกิริตให้เข้าในครับมาดิวนูเนส แล้วออกซ้ายมานูเนส นูเนส <laughs> มีกาเฟนแบกประคองแล้วยกมาตรงนี้ไม่ถึงฮาแรน แต่บอลยังได้อยู่ครับโฟเดนฟิลโฟเดนฝากเข้าในมารูอีตรงนี้เอาแล้วยังออกขวามาได้ ฟิลโฟเดน โฟเดนจะหาช่องไม่ได้ครับวนคืนกันมาซาวิโย อีกใครก็ดูกัน ย้อนคืนกันมาครับซาวิโยแล้วจ่ายยัดมาตรงนี้คือติดโจนอ่านแล้วแล้วลิเวอร์พูลจะสวนแล้วครับ วีดีอาร์มีซาร่าวิ่ง เชื่อมมาดีอาร์ดีอาร์ออกซ้ายมาก่อนครับแอนดูรูสัน แอนดูรูสันให้สั้นๆมาดีอาร์แล้วไหลช่องนี้สวยครับนูนเยส <laughs> จะเปิดเข้าในไม่ผ่านบล็อก
Room for improvement.
นาธานาเก้ครับฝากมาตรงกลาง
Matheus Nunes.
อาคานจี้
Manchester City have made some interesting moves in getting their fullbacks to tuck in.
ลูอิสครับออกขวามาฟิลโฟเดน
Yeah, so many fullbacks now just want to get forward, Peter.
ลูอิสแล้วไหลช่องนี้มาเสยครับเออร์ลิงฮาแลนด์พักพักแล้วโกนาเต้ซ้อนทันครับ โอ้โหโอกาสยิงวันนี้ของซิตี้ยังไม่มีเลยครับ
Robertson drives it forward. Darwin.
วาง เกมมาดีครับ
Oh, they can break here.
อาร์เนอร์สล็อตครับ
McAllister.
ไลอันกาเฟนแบกครับฝากมาตรงกลางแม็กลิสเตอร์เชียร์มาเคอร์ติสโจนโอ้แล้วดาวินโดนฟาวตรงนี้ไม่ว่าอะไรครับผู้ตัดสิน
Nunes. Still in the game.
นูเนสฝากมาตรงกลาง แล้วเกมทั้งสองทีมไหลลื่นมากครับไม่ค่อยมีจังหวะหยุดเกมกันเลยครับโฟเดนเชื่อมา
Savio. It's Gundogan.
อีกใครกุดูกัน ให้กับทางด้านแมตติอุสนูเนสครับ
Liverpool are ahead here. It's been a good half forward.
ออกซ้ายมากาดิโอ แจ็คกิดิตฝากเข้าในกาดิโอตรงนี้
And here's Grealish.
ยังเป็นบอลบุกต่อครับของทางด้านซิตี้
Grealish. Gundogan.
อีกใครกุดูกันยกออกขวาแอนดูเบอร์สันมงเคลียร์ได้ แล้วดีอาร์ตทันด้วยครับตรงนี้ย้อนคืนกลับมาแอนดูเบอร์สัน
McAllister.
แม็กเอดิสเตอร์ออกซ้ายมาครับลุยดีอาร์ต ดีอาร์ตแล้วโอ้โหไหลไปพื้นที่ว่างตรงนี้ดาวินทันด้วยครับดาวินนูนเยสแหวกสามแล้วฝากมาเกอร์ติโจนเกอร์ติโจนมีช่องแบบนี้โอ้โห ยัง super save นะครับเอดิสัน
Save.
ได้เป็นเพียงลูกเตะมุมครับลิเวอร์พูล
Was Keeper has just received an
นี่ครับฝากเข้าในมาให้ดีอาร์แล้วก่อนที่จะเชื่อมมาเกอร์ติโจนเห็นช่องนี้ครับ พูดแต่ว่า กินเอเดซอนไม่ได้ครับ ครับมาดูลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลจากแอนดูรูซัน แอนดูรูซันครับเปิดมาตรงนี้โมซาร่าโอ้โหจักรยานอากาศ อูเหลือจะเชื่อครับเอเดซอนเซฟได้ครับ
Well, you can't ask for much more than that.
นี่ครับ คือแอนดูรูซัน
A difficult moment he simply had to deal with.
เปิดมาแล้วโอ้ โหจักรยานอากาศกำลังจะแสกหน้าครับยัง ปัดออกไปได้ครับ โรเบร์ตสันเปิดย้ำมาตรงนี้ยังมงเคียวมาได้
Gravenberch.
มันอยู่ที่แบดลี่ครับให้มาไลแอนกาเฟนแบก เล่นชิงเข้าในมากาเฟนแบกซัดตรงนี้โอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูล
Finish right from the top drawer.
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับก่อนจบเวลา การแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับลิเวอร์พูลหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ จากไรอันกาเฟนแบกครับ
Oh, what a cracking goal.
วันนี้ผู้เล่นแนวรับแมนเชส เตอร์ซิตี้ครับมีปัญหาจริงๆครับ
Cracking touch of play. That's that's brilliant play all round.
นี่ครับไบรอันกาเฟนแบกแหวกเข้ามาแล้วฝากให้แม็กอลิสเตอร์ยกต่อมาแล้วพักโอ้โหยิงตามน้ำครับ บอลเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับ นี่ครับกาเฟนแบกฝากแล้วให้มาแม็กอลิสเตอร์ยกให้ก่อนที่จะมารับบอลง่ายๆแล้วซัดตรงนี้ครับบอล เข้าเสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับ คู่นี้ครับคู่หูกองกลางครับเล่นกันเนียนตาจริงๆครับวันนี้
Liverpool take a three-goal lead and they are romping down.
อากันจี้ครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นในนั้นเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนสามประตูต่อศูนย์ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
This was well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround.
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมเยือนชุดสีฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับ อาคาจี้ยกขึ้นหน้ามา บอลยังถึงอยู่ครับแจ็คกี้ดิดวนขึ้นกลับมานูเนส ให้มากาดิโอ เลกด้านอีคายกุดุกัน เออริงฮาแรนแล้วซัดไก่ตรงนี้ <laughs> เกือบเหมือนกันอู้เกือบตีไข่แตกได้ครับเออริงฮาแรนครับ
Being made to force the issue, but they need to be patient and
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ ไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าเป็นการดวลกันระหว่าง เอ ไอ เตะกันเองนะครับผม แอดมินไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเกมนี้ครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ รับมาดูกันต่อในเกมครับ
Hoists it forward.
อากันจี้ยกออกซ้ายมา ไม่ถึงครับแบดดี้ตัดได้ บอลอยู่ที่เกิร์ติสโจนเจอตัดตรงนี้ นาธานอาเก้ อาเก้ออกซ้ายมา กาดิโอย้อนขึ้นกลับมาครับนาธานอาเก้ กลับมาตั้งกันใหม่เลยครับที่เอดิสัน
Keeper's got good distance on that. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
คิวีดีบอยครับฝากมามาติโอโดเนสแล้วยกมาทันทีผู้ตัดสินยกธงนำหน้าไปแล้วครับเออริงฮาแลนด์ครับ โอ้กลับมารักษาได้ไม่ทันครับ ในส่วนของสถิติห้านัดหลังสุดครับของทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับโอ้โหสถิติร้อนแรงจริงๆครับห้านัดหลังไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวดครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วมาตรงนี้ <laughs> โมซาร่าขึ้นไม่ถึง ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานนี่สวนทางกันมากครับห้านัดหลังสุดเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้ครับโดยแพ้ไปถึงสี่ครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับทางด้านเฟเยนูร์ดครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสามประตูต่อสามเลยครับ โอ้โหทีมลูกทีมของเป๊ปห้านัดหลังเนี่ย นานๆจะเจอทีครับที่เก็บชัยชนะไม่ได้ครับ โมซาร่าเจออาเกตสกัดตรงนี้ไม่ฟาว ยังได้อยู่ครับนาธานอาเก้ออกซ้ายมา แจ็คกิดิตวนคืนกลับมามาติอุสนูเนส นูเนส ยังได้อยู่ครับโกนาเต้ บอลมาเข้าทางเคอร์ติสโจน อีคายกุดูกันครับฝากมาหาแล่นหลุดมาแล้วก็ตรงนี้แล้วปั่นโอ้โหไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับอุมาจนได้ครับเออริงฮาแลนครับในทีที่หกสิบห้าครับ อุตามมาห่างๆเลยครับลิเวอร์พูล
That's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish.
เอาจนได้ครับเออริงฮาแลนครับ
Breakaway.
นี่ครับเกอร์ติสโจนจ่ายมาตรงนี้ไม่แม่นแล้วเจอส่วนคืนของอีคายกุโดกันครับแทงลูกนี้หลุดเลยครับแล้วฮาแลนด์ first touch ดีมากครับ จับแล้วหนี เวอร์จิลฟานไดเข้าไปยิงได้เลยครับ นี่ครับวิ่งขอบอลครับ ก่อนที่จะแตะบอลไปข้างหน้าแล้ว เคเดเฮอร์พยายามออกมาเร็วแล้วครับแต่ว่า มุมมันเปิดเกินไปครับ
Manchester City can make their change now with uh, a break in play.
แล้วส่งเบเนโดซิลวาครับลงมาแทน ทางด้าน
Manchester City give themselves a
มาติอุสนูเนสครับทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ แอนดรูโรเบร์ตสัน ไหลให้ทางด้านดิอาร์ตครับ
Diaz unable to make it happen for all his good intentions.
ลุยส์ย้อนคืนกลับมา อาการจี นาธานอาเก้ อาเก้ครับโยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ไม่ถึงครับฮาแลนด์เจอโกลเต้มงเคลียร์ได้
Diaz.
ลุยดิอาร์ตเชื่อมมา นูเนสนูนเยส
Now,
ฝากฝากแล้วจะยิงตรงนี้เอาแล้วยังได้หรือซัดตรงนี้โอ้โหเอเดสัน super save เลยครับ ได้เพียงลูกเตะมุมครับลิเวอร์พูล
High-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
นี่ครับจังหวะแรกนี่ ยิงวืดแล้วครับนูนเยสแต่ว่ายังมาเข้าทางจังหวะสองครับ ได้ลุ้นจากลูกเตะมุมต่อเนื่องเลยครับลิเวอร์พูล แอนดรูโรสัน เปิดยกเข้ามาตรงนี้ไม่ถึงโมซาร่ายังได้อยู่ครับเวอร์จิลฟันไดพักพักแล้วจะหาช่องไม่ได้วนคืนกลับมาเกอร์ติโจน ย้อนคืนให้เวอร์จิลฟันได แม็กริสเตอร์จะจ่ายยัดไม่ผ่านโฟเดนยังได้อยู่ แอนดรูโรสัน โรเบร์สันฝากให้ทางด้านดีอาร์แล้วยกมานูนเยได้โชว์โอ้โหข้ามคาน อูประตูที่สี่ยังไม่มาครับลิเวอร์พูล
Options in the box to uh, to pick out.
นี่ครับแอนดูโรสันครับไหลออกซ้ายมาแล้วดีอาร์ตเปิดไปที่จุดนัดพบครับดาวินขึ้นชนะแล้วครับแต่ว่ากดไม่ลงครับ เอดิสันครับสาดขึ้นหน้ามา เออร์ลิงฮาแลนด์พักแต่ไม่มีใคร
Questions were asked. It's been
บอลมาเข้าทางแบดดี้เชื่อมมา
Haaland
แบด ดี้
come up with a better ball. The movement was good, but the pass lacked
แล้วย้อนคืนตรงนี้เกือบไม่ดี เคเดเฮอร์
mild
ขวาบอลไว้ครับออกซ้ายมาเวอร์จิลฟันได
Has he found his man?
ยก ไปข้างหน้าตรงนี้
Ake does well there, alert.
นูเนสมาเข้าทางอีกไคกุโดกัน
De Bruyne drives it forward.
ฮาแลน
It's been intercepted.
ไม่ถึงเวอร์จิลฟันไดครับ
Come to nothing. Nunez is effectively being marked out of the game here. Well, his stealth has been compromised because of his goal.
ครับ แม็กกาลิสเตอร์ฝากให้เกอร์ติโจนออกซ้ายมา
It could get a little
แอนดูโรสันครับจ่ายขนาดเส้นมาทางด้านลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตตรงนี้โดนบีบอยู่สองยังได้อยู่ครับมาตรงนี้ดวลความเร็วกับลูอิสแล้วดีอาร์ตถึงก่อนเอาแล้วกุโดกันสกัดไม่ดีแล้วเปิดยัดมาไม่ถึงดาวินโอ้โหยังเคลียร์ได้ครับซิตี้คิวิดีบอยย้อนขึ้นกลับมาครับอากาจี้ออกขวามา
Lewis.
ลูอิสฟิลโฟเดนแล้วยกมาข้างหน้าฮาแลนเก็บไม่ได้แล้วครับ
For a moment you felt
เนอร์แบลลี่ครับ
somewhere, but they'll have to go again.
เชื่อมกับ โกนาเต้แบลลี่วนคืนกลับมาโกนาเต้
Minutes left.
และกับฟันแบก
And here's
เชื่อมกับทางด้านโมเมดซาร่าแล้วซาร่ามีพื้นที่เปลี่ยนสปีดไหลมาหลุยดีอาโดมาจนได้ครับประตูที่สี่ครับลิเวอร์พูลโอ้โหน่าจะเป็นประตูฝังของซิตี้แล้วครับหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่
Still
แปดสิบแปดครับทางด้านลิเวอร์พูล
seconds from interception.
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับไม่คิดว่าสกอร์จะไหลขนาดนี้ครับนี่ครับแบดลี่ฝากมาให้ทางด้านโมซาร่าโมซาร่าเลี้ยงจี้แล้วไหลช่องนี้มาดีอาร์ตยิงตามน้ำโอ้โหช่องนี้ครับหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับต้องชมทางด้านโมซาร่าครับฝากมาให้ดีอาร์ตแล้วยิงทันทีครับโอ้เอเดสันครับไปเปิดมุมเสาแรกเยอะครับเจอดีอาร์ตยิงสวนตรงนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Taking this chance to turn to their benches. Liverpool grab a three-goal lead.
กูถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะได้นี่จะหนีห่างซิตี้ไปเป็นสิบสองแต้มครับ
Grealish.
ขอไปครับสิบเอ็ดแต้มครับ
Played out to the right.
โอ้เราโอกาสคว้าแชมป์สูงมากครับถ้าหนีห่างซิตี้ได้ขนาดนี้ครับนูเนสนูนเยสอู้แล้วไม่มีใครเข้าลงซัดไก่ <laughs> ยังทุบทิ้งออกมาได้แล้วซาร่าปล่อยออกครับแต่ลูกเตะมุมครับของลิเวอร์พูลนี่ครับไม่มีใครเข้าเลยครับนูนเยสเลี้ยงมาได้เรื่อยๆครับ แอนดรูโรเบอร์สันครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วยกเข้ามาตรงนี้อาคารจี้โมงออกมายังมาเข้าทางปืนดีอาร์ครับ โซเบอร์สไลโซเบอร์สไลออกขวามาโมซาร่าจะปั่นไม่ผ่านเอาแล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้ฟาวครับอุ่นแล้วฟรีคิกระยะอันตรายแบบนี้ครับ แล้วมาดูว่าลิเวอร์พูลจะ ได้ประตูที่ห้าไหมครับ ผู้ฟรีคิกตรงนี้อันตรายมากครับ แม็กอลิสเตอร์ครับอยู่ที่ลูกฟรีคิก แล้วแม็กอลิสเตอร์ปั่นตรงนี้ไม่ผ่านกำแพงแล้วมาซ้ำดาบสองโอ้โหเอาได้จริงๆครับห้าประตูต่อหนึ่งครับ ผู้ไปกันใหญ่แล้วครับซิตี้ จังหวะแรกเซฟได้ดีแล้วครับกำแพงครับยิงไม่ผ่านครับ แล้วมาเข้าทางปืนแม็กอลิสเตอร์ครับ นี่ครับปั่นตรงนี้ไม่ผ่านแล้วได้ซ้ำดาบสองโอ้โห เอดิสันก็ช่วยไม่ได้แล้วครับตรงนี้ นี่ครับปั่นตรงนี้ไม่ผ่านอีกคายกุโดกันแล้วซ้ำดาบสองครับโอ้โหช่องนี้ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับว่าสกอร์จะไหลขนาดนี้ครับหนีเป็นห้าประตูต่อหนึ่งแล้วครับลิเวอร์พูล แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ลิเวอร์พูลทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะซิตี้ไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
It served as a huge confidence boost, and it's no surprise to see the users of the sweet.